ในการเข้าโจมตีจิมนะครับ มันก็มีหลายวิธีนะครับ ในคลิปนี้ก็จะแนะนำวิธีการคำนวณพลังค่า ซี พี ก่อนนะครับ หลังจากที่เราเดินมาเรื่อยๆ เราเจอจิมนะครับที่อยู่รอบข้างเรา ตอนนี้ผมเจออยู่แค่สามจิมนะครับ ก็จะมีทีม สีแดง สีฟ้าที่ครอบครองจิมอยู่นะครับ เรารู้ได้ยังไงว่าสีไหนครอบครองก็สังเกตที่ด้านบนนะครับ ก็จะเป็นโทนสีฟ้าหรือสีน้ำเงินนะครับ แล้วแต่สายตาคนนะครับ ก็จะมีทีมสีฟ้านะครับ ครอบครอง จิมอยู่ อ่า อย่างนี้ก็คือทีมสีแดงครอบคลุมจิมอยู่นะครับ เราลองแตะเข้าไปดูนะครับ แต่ละจิมดูนะครับ จิมนี้ก็จะมีคน ครอบครองจิมอยู่หนึ่งคนนะครับ เพราะลองแตะแล้วเลื่อนซ้ายขวาไม่ไป พลัง ซี พี นะครับ ของตัว monster หรือ Pokemon ตัวนี้อยู่ที่ สองพัน นะครับ เราให้สังเกตค่านี้นะครับ ลองออกมาดูครับ สังเกตนะครับ ดูจิมนี้นะครับ ก็จะมีคนครองจิมอยู่นะครับ หนึ่งคน สองคน สามคน นะครับ มีอยู่สามคน แล้วเราคำนวณนะครับ ค่า ของแต่ละคนดูนะครับ ค่า ซี พี ของแต่ละคนดู ตัวนี้ก็พัน อันนี้ก็พันสี่ก็ รวมเป็น สองพันห้า สองพัน กว่านะครับ ประมาณการ สองพันห้า สามพัน สี่พัน กว่านิดๆนะครับ ก็มาลองคำนวณนิดๆดู นะครับ สังเกตตัวนี้ด้วยนะครับ มันอยู่ไกลเกินไปนะครับ แต่เราไม่สำคัญนะครับ เราต้องสำคัญที่ค่า ซี พี ต้องคำนวณนะครับ ว่ารวมกันแล้วได้เท่าไหร่นะครับ ออกมานะครับ อ่า อันนี้หนึ่งคน ก็คำนวณง่ายหน่อยอยู่ที่ สองพัน จากนั้นนะครับ ก็ไปดูที่ตัว Pokemon ของเรานะครับ อ่า เราก็เรียงตามพลังนะครับ ก็เลือกตัวรูปหัวใจอย่างนี้นะครับ แต่ลองดู แล้วคำนวณของเราดูนะครับ คือ เราจะเอา Pokemon ไปโจมตีจิมนะครับ เราจะเข้าไปโจมตีได้ครั้งละหกตัว เราก็เลือกดูว่าเราจะเอาตัวไหนไป คลิปนี้ผมจะแนะนำวิธีการคำนวณค่า ซี พี เอาไปต่อสู้นะครับ ส่วนวิธีดูธาตุแต่ละธาตุเดี๋ยวติดตามคลิปถัดไปนะครับ เราคำนวณดู เก้าร้อย แปดร้อย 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 อ่า แปดร้อย แปด สาม ยี่สิบสี่ ก็ประมาณเกือบ สองพัน กว่าๆนะครับ เราน่าที่จะโจมตียิมนี้ได้ ยิมนี้ได้อยู่ที่ สองพัน นะครับ เพราะแต่จิมนี้เราไม่สามารถที่จะโจมตีได้ เพราะเราคำนวณไปแล้วเท่าไหร่ครับ ประมาณ สี่พัน ต้นๆที่ผมคำนวณคร่าวๆดูนะครับ เมื่อเราคำนวณค่า CP ของแต่ละยิมเรียบร้อย คำนวณค่า CP ของ monster หรือ Pokemon ของเรา ว่า สามารถที่จะเข้าไปโจมตีได้หรือเปล่านะครับ เราก็ไปที่จิมนั้น ยิมนี้ผม คิดว่าผมน่าจะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะชนะนะครับ เพราะว่า ตัว Pokemon เอง ค่อนข้างจะ มีพลังอยู่ที่ สองพันสี่สิบสาม แล้วก็ คนที่ครองยิมอยู่ที่เลเวล สามสิบเอ็ด แต่ผมคำนวณ ตัว Pokemon ผมแล้วก็ อยู่ที่ สองพัน ต้นๆนะครับ ก็จะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าค่อนข้างเลเวลสูงกว่าผม ผมอยู่ที่เลเวล สิบหก ลองไปดูกันนะ ลองไปดูกันนะครับว่าเราจะชนะเจ้าตัวนี้กันหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะเดินไปที่จิมนี้นะครับ เมื่อเราเดินทางมาถึงจิมที่เรา อยากที่จะทำการ battle นะครับ หรือทำการต่อสู้นะครับ เราก็แตะที่จิม นั้นได้เลยนะครับ คลิปนี้ก็จะแนะนำวิธีการต่อสู้โดยการคำนวณพลัง CP นะครับ ตอนนี้เจ้าของยิมอยู่ที่เลเวลที่ สามสิบเอ็ด นะครับ แล้วก็มี monster ที่เอามาครองยิมนี้อยู่ที่ สองพันสี่สิบสาม นะครับ ถ้าเราพร้อมที่จะต่อสู้เราก็แตะที่ เมนูด้านล่างขวาตรงนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะเปลี่ยน monster ตัวนี้ได้นะครับ พวก Pokemon ตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยเครื่องเขาจะคำนวณมาให้อัตโนมัตินะครับ ตัวโปรแกรมจะคำนวณมาให้อัตโนมัตินะครับ เราเราสามารถเปลี่ยนได้นะครับ โดยที่แตะนะครับ แล้วก็เลือกนะครับได้เลยนะครับ แตะแล้วก็เลือกตัวที่ต้องการที่จะเอามาทำการต่อสู้นะครับ อลองเลือกดูนะครับ สมมุติว่าเราได้เอาตามนี้แล้วก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าเรา ไม่ได้คำนวณเรื่องของการธาตุของแต่ละ monster ว่าจะเอาชนะตัวนี้ได้ยังไงนะครับ เรา คำนวณโดยใช้ค่า CP เข้ามาต่อสู้เฉยๆนะครับ พร้อมแล้วก็กด Go เลยครับ ดูนะครับ ตัวที่หนึ่งน่าจะ บาดเจ็บเร็วหน่อยนะครับ น่าจะแพ้เร็วหน่อยไปแล้วครับ ตัวที่หนึ่งนะครับ อันนี้ตัวนี้คล้ายๆกันต่อสู้กันนะครับ ดูค่าพลัง ซี พี ดูค่าพลังชีวิตของเราก็จะลดลงเรื่อยๆนะครับ แล้วก็คนที่ครองยิมก็ก็ค่อยค่อยๆลดไป เพราะว่าค่าพลัง ซี พี ค่อนข้างจะสูงกว่าเรานะครับ หมดไปแล้วตัวที่สองนะครับบาดเจ็บไปแล้วนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะชนะนะครับ ที่ผมบอกไว้นะครับ เพราะว่าเราค่อนข้างที่จะเลเวลต่ำแล้วก็ ซี พี เราค่อนข้างจะ น้อยของแต่ละตัวนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ถ้า คนที่ครองยิมอยู่ระดับพันกว่าๆเราชนะแน่นอนนะครับ แต่ถ้าใครคำนวณธาตุที่จะเอามาต่อสู้กับ monster แต่ละตัวได้ ก็จะ ได้เปรียบหน่อยนะครับ ตอนนี้เราใช้วิธีการคำนวณพลัง ซี พี เฉยๆนะครับ โอเค หมดไปแล้ว เป็นไงครับ ชนะเห็นไหมครับ เราชนะเลยนะครับ สองพัน ไม่ต้องกลัวนะครับ ชนะขาดลอยเลยนะครับ ชนะไปแล้ว หลัง หลังจากนั้นยิมก็จะว่างเห็นไหมครับ เราก็สามารถเข้าไปครองยิมได้ เดี๋ยวเข้าไปครองยิม เดี๋ยวคอยชมคลิปถัดไปนะครับ อย่าลืมนะครับ หลังจากที่ต่อสู้เสร็จมาดูแลเพื่อนๆเราด้วยนะครับ นะครับ มอบชีวิตให้เขาหน่อยนะครับ เพื่อเอาไป ทำการ battle หรือทำการแข่งขันที่อื่นด้วยนะครับ อ่า โอเค เตรียมพร้อม